สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ มาเล่น Pick a Card แบบ random กันสำหรับสายโสด ฉบับสายโสดนะคะ เร็วๆนี้ใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไปดูกันนะคะ สุ่มดูพลังงานนะคะเพื่อนๆ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณจะเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวตั้งใจเลยนะคะ ขึ้นมาหนึ่งดาบนะคะ หนึ่งคทาหนึ่งไม้นะคะ สองเหรียญสามดาบ เป็นคนธาตุลมนะคะ เพื่อนๆ เมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ สามไม้หรือราศีเมษสิงห์ธนูก็ได้ เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ อยู่ต่างอำเภอ อยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะคะ อยู่ไกลจากคุณนะ จะมาเจอกับคุณหรือเข้าเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้นะคะ โอเค ไปดูต่อ บุคลิกลักษณะเขาเป็นยังไงโอ้เป็นคนที่เคยอกหัก เคยเสียใจ เคยผิดหวังจากความสัมพันธ์มาก่อนก็ได้นะคะ เข้ามาแนวมิตรแนวเพื่อน อาจจะยังไม่ได้เข้ามาจีบหรอก แค่อยากจะเข้ามา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทำความรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ คนคนนี้เป็นคนบ้างานนะคะ ทำงานเก่ง ทุกอย่างที่เป็นเงินหรือทำเราได้ตังค์อ่ะ เขาทำหมด เขาเป็นคนขยันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดความขัดแย้งในตัวเองสูงมากๆนะคะ ธาตุไฟขึ้นมาด้วยเมษสิงห์ธนูหรือราศีมีนก็ได้ คิดเยอะวุ่นวายนะคะ คิดเองเออเองตัดสินใจเองนะคะ เป็นคนคิดอะไรลึกซึ้ง เห็นอกเห็นใจคนอื่น จิตใจดีค่ะคนนี้ แล้วก็เป็นคนสันโดษนะคะ อาจจะอยู่ในราศีกันก็ได้ แล้วก็ค่อนข้างมีกำแพงในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับคุณก็ได้นะคะก็ขอให้สายโสดนะคะ โชคดีก็แล้วกัน เจอคนที่ใช่ เจอคนที่มาในเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ เจอกับใบเตยคลิปหน้า <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ